เบิ่งนะครับหมากนี่ นี่ครับ สุดยอดบ่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเก็บบักแตงที่ผมปลูกไว้ครับ กะเป็นบักแตงกวาขาวภูพานครับ บักแตงกวาที่ผมเอามาจากบ้านผมครับ แตงกวาบ้านนาสีนวลครับผม ขึ้นชื่อลือซาครับ เพราะว่ามันสิพลอย มันสิบ่แข็งครับ ผมเฮ็ดระบบน้ำหยดครับ ผมมาทดลองครับผม ปลูกไว้อยู่สี่อันแปลงครับ โอ้ย ตอนขุดแปลงนั่น แบบบักสุดๆเลยครับ <laughs> ดินมันแห้งครับผม ขุดแก่นแก่นแก่นครับ ไงทวนๆครับผมพี่น้อง กว่าสิขุดแล้วไปสี่แปลงนี่กะ มือกะโพงไปหลายหม่องอยู่ครับ หลังจากนั้นก็มาติดตั้งอุปกรณ์ครับ บ่ว่าจะเป็นถังน้ำ ท่อน้ำครับ แล้วก็วาล์วน้ำหยดครับ ผมสิทดลองใช้น้ำหยดก่อนครับ เพราะว่าแล้งนี้หลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้ว ผมสิปลูกหมากแตงครับผม แล้วคิดว่าผมสิใช้น้ำหยดครับ รอบที่ผมปลูกอยู่นี่ โอ้ย ดินแห้งหลายครับ เพราะว่าฝนก็เซาตกไปโดนแล้ว ข้าวก็ก้มแล้วครับ ข้าวก็กายเหมาแล้ว ยามใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย แล้วเอาคาดพรวนๆจั่งซี้ก็ไงกุนๆครับผม ผมเอาเครื่องสูบน้ำน้อยมาสูบน้ำอยู่สามาหดก่อนครับ เพราะว่ามันแห้งหลายครับผม หดน้ำแล้ว ดินมันก็ทรงซุ่มอยู่ครับ แต่ซุ่มแต่ตอนที่ผมหดน้ำบ่บุครับ อันยามปลูกนี่ก็บ่ฮู้ว่าโดนๆไปแล้วมันสิเกิดให้ผมทุกเม็ดทุกหลุมบ่ครับผม ก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ารอบนี้คือการทดลองปลูกของผมครับ ในการใส่เทปน้ำหยด เพื่อที่จะเก็บข้อมูลครับผม เพื่อที่จะหาประสบการณ์เจ้าของ เอาไปปลูกในช่วงหน้าแล้งครับ เดี๋ยวปลูกแล้วผมก็สิใส่เทปน้ำหยดครับ จะต่อจากวาล์วที่เห็นในท่อนั่นล่ะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาที่ต่อเสร็จแล้วครับผม ผลการงอกของแตงที่ปลูก ถึงแม้สิบ่งอกทุกหลุม แต่ก็โอเคอยู่ครับพี่น้อง อย่างที่เห็นนี่แหละครับ หลงเหลือไว้ให้ผมได้เก็บอยู่ครับ กะช่วงที่ผมกลับบ้านกาฬสินธุ์นะ อันตั้งสองรอบครับ กลับไปเทื่อแรกกลับไปขอนแก่นก็ 5 มื้อครับ กลับไปกาฬสินธุ์ก็ 5 มื้อ บัดนี้มันยุบครับผมพี่น้อง มันยุบ โอ้ย ผมว่ามันสิตาย ถ้ายายหล่องบ่อันหดน้ำไว้ถ่าผมนี่ มันก็ตายไปแล้วครับ ปานนั้นยายเพิ่นก็หด หดมันก็จักสิหดจั่งใดเนาะ ผู้เฒ่าเนาะครับพี่น้อง เพิ่นหดไว้ให้ก็ยังดีครับ ผมก็เลยมาเร่งน้ำทีหลังครับ นี่ครับ บักแตงรุ่นนี้นี่เป็นรุ่นที่ ก่อนหมู่ครับที่ผมน่าจะเก็บตั้งแต่ 3-4 มื้อก่อนครับ แต่ว่าผมเอาไว้เก็บพร้อมกันครับ พี่ครับ ทั้งนี้ก็ครับ มื้อนี้คงสิได้หลายอยู่ครับพี่น้อง รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นที่ซ้ำตัวนั่นแหละครับที่ต้องเก็บก่อนแต่ผมเอาไว้เก็บพร้อมกัน พี่ครับ นี่ครับผม หมากใหญ่เท่าใดแห้งต่ำแซ่บครับบ่มีหยาบครับ บ่มีหยาบแล้วก็พลอยครับผมยำกินก๊อบก๊อบก๊อบนี่ มันบ่คือบักแตง มันบ่คือบักแตงขาวซองเพิ่นเด้ครับพี่น้องบักแตงบ้านผมเนี่ยบอกเลยว่า ผิดกันหลายครับ ผมบอกเลยว่า บักแตงขาวที่เพิ่นขายเป็นซองน่ะมันหยาบครับ ผมเอามาปลูกแล้ว วาง เขาแล้วนะผมสิบ่ปลูกอีกเลยครับ กินก็บ่แซ่บแข็งก็แข็งโอ้ย จังซี่ก็เอามา ให้คนปลูกขาย ผมบ่เอาอีกแล้วครับแบบนั้น นี่ครับ หลายอยู่เด้ครับผมพี่น้องมื้อนี้ เป็นรุ่นใหญ่ครับที่ควรจะเก็บไปแล้วล่ะแต่แบบนี้แห้งต่ำแซ่บครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งทั้งนั้น อีก2แปลงที่เหลือครับ พี่ครับ <laughs> มันสิได้หลายอยู่แล้วครับพี่น้อง ก็ปลูกเบิ้งครับ ปลูกเบิ้งมันขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่ครับ นี่ผมเอามาสามครับนี่อันมันบ่ขึ้นนะ มันบ่เกิดตอนนั้น โอ้ยตอนนั้นมันแห้งแห้งครับ น้ำก็หดบ่ได้ นี่ครับ ตัวนี้ก็ <coughs> สุดยอดเลยครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่ครับสวยๆเอาเดี๋ยวเก็บก่อนครับพี่น้อง เอามาเริ่มเก็บกันดีกว่าครับ หน่วยนี่แหละครับ หน่วยงามๆครับผม นี่ครับ หน่วยสวยๆแบบนี้ครับ ตัดไว้ ครับ <coughs> หนึ่งหน่วย อันนี้ก็เอาไปน้ำครับ เอาไป ผสมกันครับหมากน้อยหมากใหญ่ นี่ครับหมากนี่ก็ เบิ่งนะครับ สุดยอดบ่ครับผม นี่ครับ บ่มีแก่ครับบอกได้เลย นี่ครับ สีหมากแล้วครับ หมากนี่ก็งามคือกันครับ นี่ครับ นี่ครับ <laughs> ได้การครับ หน่วยนี้ก็รุ่นแรกครับ เอาไปซุปเนี่ยโอ้ยแซ่บครับผมพี่น้อง เบิ่งนะครับ สวยๆครับผม นี่ครับสวยๆครับ นี่ หมากนี่นะครับ นี่ก็ได้ครับ นี่ครับ ครับ โอ้ สิได้หลายอยู่ล่ะครับ แถวบ้านผมตอนนี้เพิ่นกำลังปลูกครับ เพิ่นกำลังปลูกบักอย่างหลายเลยล่ะครับ ตอนนี้ เพิ่นเฮ็ดแบบจริงๆจังๆ มีตลาดรองรับครับ บักแตงมานาสีนวลนี่พ่อค้าโอ้ยไปเอาหลายครับผม ได้หลายแล้วครับ <laughs> เบิ่งแน่ครับ อันนี้ผมจะเอาไว้ก่อนครับ อันนี้ ผมบ่ทันเอาครับ เอาหน่วยนี้ครับ สวย นี่ครับหมากนี่แห้งใหญ่ครับ ตำแซ่บเลยครับนี่ แบบนี้ครับ ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวผมมาออกก่อนครับ เต็มกระตาแล้ว มีแต่หน่วยงามๆครับผม โอ้ย มื้อนี้มีตลาดวันศุกร์ครับ ผมก็เลยสิเอาไปตลาดแลงเพิ่น คุณครับ อ่ะ เดี๋ยวขอไปลองนี่ครับบัดนี้ หมากนึงอยู่นี่ครับ นี่ครับ สวยๆ ครับ หมากนึงเอ้ย ถ้ายายหลองมาหดน้ำถ้าผมนี่ มันตายหมดแล้วล่ะครับ ดีดียายหลองเพิ่นหดน้ำไว้ให้ผมแน่ ครับผม นี่ครับ ยังเหลือซุ่มหมาก กำลังซ้ำดำผ้าแบบนี้ครับ เอาไว้ก่อนครับผม ผมว่าน่าจะเก็บได้ประมาณ2รุ่นครับ หมากแตงนาแล้งที่ผมปลูกอยู่นี่ เพราะว่าแห้งแห้งครับ เบิ่งนะครับหมากนี่ สวยๆแล้วครับ ใหญ่ๆแล้วครับ โอ้ยตำแซ่บก็ยังนี่ครับนี่ บ้านผมนี่ตำเลยนะเป็นน้ำชั่วชั่วชั่วนี่โอ้ยได้การครับ ซุปกระแซบครับ เอาไปขูดขูดขูดครับ แล้วก็ซุป นี่ก็ได้การคือกันครับ หมดเลยล่ะครับผมพี่น้อง <laughs> บ่ได้หลายหรอกครับ เข้าร่องสุดท้ายแล้วครับนี่ เอา นี่ครับ มีแต่หน่วยงามๆ ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ เอาไว้โดนแน่ครับ มันก็เลยใหญ่ นี่ครับ แบบนี้ครับ นะครับผม ซุมนี้เอาไว้ก่อนครับ ข้างหลังผมนี่ก็หมดแล้วละ หมดแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ <laughs> เดี๋ยวเราไปสรุปกันครับ ว่าได้ส่ำใดครับผม หมดแล้วครับผม บัดนี้ ผมเก็บออกมาหมดแล้วครับ โอ้ ว่าสิบ่ได้หลายก็ได้หลายอยู่ครับ นี่ครับ หน่วยใหญ่ๆ จั่งซี้ครับ บ้านผมเพิ่นมักกินหน่วยใหญ่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ นี่ครับ <laughs> คุณ โอ้ ได้การครับ ได้การ รับรองว่ามันบ่ได้แก่เด้ครับนี่ เพิ่นอาจสิว่า โอ้ย มันแก่แล้ว บ่แม่นครับ บักแตงมันพลอยครับ นี่หน่วยนี้ใหญ่เด้อผม พี่น้องว่ามันแก่บ่ เดี๋ยวผมสิหักให้เบิ่งครับ นั่นครับ เห็นบ่ครับ พี่น้องที่เห็นข้างในครับ บักแตงบ้านผมนี่ มันบ่แม่นบักแตงที่โดยทั่วๆ ไปแบบนี้ตำแซ่บครับ ตอนยังน้อยผมมักกินแบบนี้ครับ รับรองว่าพลอยครับ พลอยก็คือ มันกรอบครับผม บักแตงขาว ถุง 25 บาท ที่เพิ่นขาย ในมันเอามาปลูกอะ ผมปลูกอยู่ตรงนั้นครับ หม่องข้างบักถั่ว โอ้ บ่ได้เรื่องครับ บ้านผมมาฮ้องบักแตงนินจาครับ มันนี่ของแท้ครับ บักแตงบ้านนาสีนวลครับ ตำบลนาคู พุ้นครับ ติดภูพานพุ้นครับพี่น้อง เอา อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ พาพี่น้องเก็บบักแตงครับ ที่ผมปลูกไว้ ทดลองปลูกอยู่ใส่น้ำหยดครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างครับ แล้วก็ใส่ถุง เอาไปฝากยายหล่อง อันขายอยู่ตลาดแลงครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ